ครับมาถึงแล้วร้านสกุณา ในซอยเสรีไทย 68 เข้ามาแล้วก็ผ่าน น่าจะเป็นบริษัทซ่อมรถโอเคเข้ามาแล้วเข้ามาในซอยก็จะเห็นป้ายครับเดี๋ยวไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรบ้างป้าย นี่เลยทางเข้าชุบ นี่ครับสวน โอ้โห ลึกเลย นี่อยู่ในแทบจะในตัวเมืองของมีนบุรีเลยนะครับเนี่ย เอาไปนิดเดียวก็ถึงถนนเส้นเมนของตัวเมืองมีนบุรีละ นี่ภายในสวนครับนี่ตัวร้าน เนี่ยผมบอกเลยว่าสะอาด กว้างขวางแล้วก็ร่มเย็นยังมีส่วนอื่นๆให้ ถ่ายรูปนะ ในตัวสวนก็ สะอาดครับ เป็นบ้านและสวนของทางเจ้าของร้านเองเลยครับ ห้องน้ำก็สะอาดครับ ตัวสวนก็ร่มเย็นชอบมากชอบมากชอบมากเลยร้านนี้ โอเค ร่มเย็นเป็นสวนนะครับ เหมือนเดิม มีข้างนอกเดี๋ยวพาไปดู ร่มเย็นสบายครับ แม้ในหน้าร้อนและหน้าฝน มีที่นั่งสำหรับข้างนอกและข้างใน สะอาด สงบ โอเค จริงๆร้านเนี้ยพาน้องหมามาได้นะ
ที่ร้านเนี่ยบรรยากาศดี เจ้าของใจดี เจ้าของอารมณ์ดี คุณเพราะว่าเจ้าของเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยครับผมมาหลายทีละ
เคยเป็นครูแล้วก็เพิ่งปลดเกษียณมาครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวในสวนครับ
แล้วก็มาทำร้านกัน ยังไงั
คร บ
ถ้าไปร้านแล้วเนี่ยคนเยอะได้ของช้าใจเย็นๆกันหน่อยนะครับ พี่ๆอ่ะเขาเจ้าของอ่ะเขาทำกันเองจะช้าหน่อยแต่ผมบอกเลยครับ
เดี๋ยวเราไปดูรายการ เมนูที่เราสั่งกัน
ช้าหน่อยอร่อยแน่ครับ
อันนี้คือ สั่งอะไรไปอ่ะลืม โอเคสเล้งต้มยำแห้ง สุด หน้าตาน่าทานมากให้เยอะมากชามละแค่40 บาทเองด้วยโอเคเดี๋ยวไปดูเมนูกันครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ ราคาไม่แพงเลยแถมให้เยอะด้วยอร่อยด้วยครับ ครับมาอีกแล้วนี่ เกาเหลา นี่ เกาเหลาต้มยำน้ำครับ เยอะมากอ๋อจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าที่เนี่ยถั่วงอกอร่อยมาก อวบๆแล้วก็กรุบมาก เดี๋ยวไปลองกันครับ ครับอ๋อต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆแล้วอะ ถ้าเกิดสั่งเป็นต้มยำเนี่ยแทบจะไม่ต้องปรุงกันเลย แต่ถ้าคนที่ไม่กินเผ็ดหรือว่าต้องกินเผ็ดมากๆที่ชอบนะก็สามารถบอกทางร้านเลยพี่เขาจะทำมาให้เรียบร้อย ไม่ต้องปรุงโอเคเดี๋ยวไปชิมกัน ครับ อร่อยมาก รสชาติลงตัวแบบไม่ต้องปรุง อย่าลืมนะ ถ้าคนไม่กินเผ็ดเนี่ย ต้องบอกพี่เขาก่อนเลยเพราะว่าพี่เขาจะปรุงมาให้ มีพริกมีอะไรมีพริกมีมะนาว อีกอย่างครับที่เนี่ย พวกต้มยำหรือว่า เมนูต้มยำ พี่เขาจะใช้มะนาวแทนในการทำ ครับไปกินกันต่อ หมูเด้งกำลังดีหมูนุ่มกำลังดี แป้งไม่เยอะเกินไป
สำหรับเมนูเส้นเล็กแห้งครับ ผมบอกได้เลยว่าทางร้านน่ะพี่เขาลวกเส้นกำลังดี ไม่เละจนเกินไป แล้วก็ไม่เหนียวหรือแข็งจนเกินไปเส้นกำลังนุ่ม
ผมบอกเลยครับ
อร่อยลิ้นเลยอ่ะ
ผมบอกเลยว่าโคตรเด็ด
ต้องลองครับ
ต้องมาลองกินกัน ตอนนี้ผมแนะนำเลยถ้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวไปลองกินนี่กัน เกาเหลาเนี่ย บอกเลยว่าที่ชอบของที่เนี่ยคือนี่ครับ ถั่วงอกนี่กรุบกรอบมากแล้วก็ต้นใหญ่ๆอวบๆเวลากินแล้วรู้เลยว่าใช้ของดีในการทำ เครื่องเยอะๆราคาไม่แพง อร่อยสะอาดด้วย ไม่น่าเชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวสะอาดจะอร่อย หายากมากนะก๋วยเตี๋ยวสะอาดและอร่อย โคตรเด็ด ลูกชิ้นก็เลือกของดีมาใช้ ตับชิ้นใหญ่ๆเอาที่นี่ลวกตับกำลังดีด้วย สุก แต่ไม่แข็ง เวลากินแล้วอร่อยนี่ขนาดผมเป็นคนที่ไม่กินเครื่องในนะกินตับน้อยมากมาที่เนี่ยผมยอมเลยว่าอร่อยจริงแล้วก็ต้องมากิน หมูชิ้นใหญ่ๆ อร่อยจริงครับ มัวแต่กิน ลืมไปหยิบน้ำเดี๋ยวมา วันนี้เอาน้ำอะไรหรอ อัญชันดีกว่าอร่อย น้ำที่นี่อร่อย มีที่ชอบเลยมีอัญชัน มีกระเจี๊ยบ มีวุ้นใบเตย3อย่าง แต่อย่างอื่นจะอร่อยนะเพราะว่าขนาดแม่ยังกิน เป็นโอเลี้ยงของที่นี่เลยแม่ยังสั่งเลยว่าอย่าลืมซื้อกลับไปด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปหยิบน้ำกินกันสักครู่ครับ นี่ จุด ชัดไหมเอานี่น้ำอัญชัน ที่ร้านทำเองครับ ชอบรสของที่นี่คือ มีความเปรี้ยวของมะนาวแล้วก็ รสชาติดีไม่โดดด้วยความที่ทำเองเนี่ยก็เลยทำให้ รสชาติออกมาถูกปากนะผมไม่ชอบเค็มมากเกินไปเนี่ยกำลังดีเลย โคตรเจ๋งต้องมากิน เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อโอเคครับ ถูกว่าโคตรอร่อย ได้โคตรเยอะ โคตรเจ๋ง ราคาอย่างเงี้ยหากินยากนะฮะ บรรยากาศอย่างนี้ด้วย รสอร่อยด้วย แถมเป็นก๋วยเตี๋ยวที่สะอาดแต่อร่อย เดี๋ยวก่อน จะบอกว่าตับโคตรชิ้นใหญ่ เนี่ย แนะนำนะครับ ร้านนี้ ร้านสกุณา ร้านก๋วยเตี๋ยวในสวน แนะนำเลย ว่าต้องมา ไม่ผิดหวังแน่นอนอร่อย จริง ยกนิ้วเลย โคตรเด็ด สะอาด อร่อยเด็ด ของสะอาดอร่อยมันมีในโลกครับ อย่าลืมมากัน อยากจะบอกว่าถ้ากลัว40 บาทไม่อิ่มเนี่ยคุณสั่งพิเศษไปเลย แค่พิเศษอ่ะจานเดียวชามเดียวเนี่ยรับรองยังไงก็อิ่มของผมเนี่ยเจอพิเศษเนี่ยชามเดียวอิ่มแต่ว่าที่สั่ง2ชามทุกครั้งที่มาเนี่ย เหตุผลเดียวเลยว่าอยากกินเกาเหลาแล้วก็ พวกรายการเส้นแค่นั้นแหละครับเดี๋ยวไปหาขนมกินกันข้าวเหนียวถั่วดำ25 บาทโอเคไป เราไปลองกินกันครับ บรรยากาศดีไหมเห็นนะ โคตรเจ๋ง ออกไปนั่งกินโต๊ะข้างนอกก็ได้นะ ไปลองกินกันจะดูดีนะ ชอบ ที่นี่สะอาดไปหมดเลย ชอบมาก สะอาดและอร่อย ข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวมูน ใช่ อันเนี้ย ข้าวเหนียวมูน หน้าตา อย่างนี้เลย หอมมาก โอเค น่าจะได้ประมาณนี้ละมั้ง น่ากินเลยนะ คำโตๆเลยโอเคไป อร่อยอ่ะ ข้าวเหนียวถั่วดำ บอกเลยว่า ขนมของร้านเนี่ยถ้ามานะต้องลอง ใน หลายอย่าง ด้วยความที่เป็นขนมทำเอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมในไทย รสชาติ อร่อยสะอาดครับเดี๋ยวคราวหน้ามาดูกันว่าเราจะไปกินไปเที่ยวที่ไหนกัน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณมากครับโอเคไปละ
มาดูกันรายการที่แม่สั่ง อุ้ย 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 ถั่วดำ แล้วก็ผลไม้ต้ม โอ้โห เยอะอีกแล้วตามเคย โอเค